สวัสดีครับทุกๆคน นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการสอนเรื่องลำดับและอนุกรมนะครับซึ่งอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับระดับชั้นม .6 นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าบทเรียนกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าลำดับเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ถ้าเรานึกถึงลำดับนะครับมันก็คือเหมือนกับเราต่อคิวนะครับมันก็จะมีลำดับหนึ่ง สอง สามใช่ไหมเพราะฉะนั้นลำดับมันมันก็ตรงตัวตามความหมายของคำมันอยู่แล้วนะครับ ลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไปเรื่อยๆหรืออาจจะเป็นลำดับสอง สี่ หก แปด สิบอย่างนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นลำดับที่มีลักษณะเป็นเลขคู่มี pattern นะครับหรืออาจจะเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอย่างนี้ก็มีลำดับที่เป็น pattern นะครับเป็นเลขคี่บวกไปเรื่อยๆ นะครับหรือมันอาจจะไม่มี pattern ก็ได้อาจจะเรียกว่าลำดับ นะครับเช่นสอง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบจุดห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด หนึ่งล้าน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะมันก็เป็นลำดับเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีเหมือนกับมีเลขกลุ่มหนึ่งมาเรียงต่อกันนะครับแต่ปัจจัยสำคัญก็คือว่า ไอ้ลำดับเนี่ยมันจะมี จำนวนมันจะเป็นจำนวนนะครับมันจะไม่ใช่เป็นจำนวน ซึ่งเรียงต่อกันนะครับ แล้วเขาก็จะเรียกว่าอันนี้เป็นจำนวนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจำนวนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับในทางคณิตศาสตร์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับซึ่งมันมีบทนิยามกำกับอยู่ นะครับซึ่งมันจะ มีอะไรบางอย่างที่คอยกำหนด ลำดับนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นลำดับเนี่ยมันก็จะหมายถึงฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต นะครับมีโดเมนเป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดแปลว่าโดเมนของมันคือจำนวนเต็มบวกนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับนั่นเอง นะครับ โอเคในเมื่อมันเป็นฟังก์ชันนะครับลำดับเนี่ยเป็นฟังก์ชันเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเขียนเป็นแผนภาพนะครับอย่างที่เราเคยเรียนในเรื่องฟังก์ชันมาแล้วนะครับมีฟังก์ชันก็ต้องมีเซตของโดเมนใช่ไหมครับแล้วก็มีเซตของ range นะครับแล้วก็ส่งไปหากันด้วยความสัมพันธ์อย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นฟังก์ชันนะครับถ้าใครลืมก็ลองไปทบทวนดู นะครับ โอเคในโดเมนของลำดับเนี่ยมันจะมี อ่ามันจะเป็นตัวเลข อ่าจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับก็คือหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะครับอาจจะไปจนถึง n แล้วก็อาจจะมี n บวกหนึ่งไปต่อเรื่อยๆนะครับก็เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วแต่ว่าเซตนั้นจะมีขอบเขตเท่าไหร่อย่างไร นะครับโอเคทีนี้ เซตของ range นะครับก็อาจจะเป็นจำนวนจริงใดๆก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าลำดับนั้นมันจะมี pattern อย่างไรนะครับมันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน นะครับ ปกติเนี่ยการเขียนฟังก์ชันนะครับ เราก็จะให้เป็น ชื่อเป็นภาษาอังกฤษสักตัวหนึ่งเช่น f นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ แต่ในทางของ เรื่องลำดับเนี่ยนะครับ เขาจะให้เป็นตัว a นะครับ เขาจะให้เป็นตัว a แทนชื่อฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน a นะครับ แทนลำดับ นะครับ แทนลำดับ ซึ่งเวลาเขียนมันก็เขียนเหมือนฟังก์ชันนั่นแหละ นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกของฟังก์ชันที่เป็นลำดับเนี้ยก็คือ a วงเล็บหนึ่ง นะครับ a วงเล็บหนึ่ง ตัวที่สองก็คือ a วงเล็บสอง ก็คือ แทนโดเมนด้วยสองด้วยสามอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆ a หนึ่ง a สอง a สาม a สี่ นะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนลำดับเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโดเมนมันจะต้องเป็นลำดับเออมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเขียนแบบ ให้มันกระชับและ ดูดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะเขียนเป็น a ห้อยหนึ่ง a ห้อยสอง a ห้อยสาม a ห้อยสี่ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ การเขียน สัญลักษณ์ที่เป็นลำดับ นะครับ โดยที่เราก็รู้เบื้องหลังของมันก็คือมันมาจากฟังก์ชันนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับกับฟังก์ชันก็คือเรื่องเดียวกัน แต่ว่าลำดับเขียนให้เป็นตัวห้อย นะครับ ซึ่งเราก็จะกำหนดให้อันแรกเนี่ยมันเป็น พจน์ที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็พจน์ ที่สอง นะครับ อันต่อไปก็พจน์ที่สาม พจน์ที่สี่ นะครับ แล้วมันก็ไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ที่ n ส่วนใหญ่เขาก็จะให้โดเมนแทนตัว n นะครับ ก็จะเป็นพจน์ที่ n ก็คือ a ห้อย n ซึ่งมันจะเรียกว่าพจน์ที่ n นะครับ พจน์ที่ n พจน์ที่ n นี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ ลำดับของเรานั่นเอง นะครับ อ่ะโอเค พอเรารู้จักกับลำดับและการเขียนสัญลักษณ์ของลำดับแล้วนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วตอนม .ห้า เนี่ยแหละนะครับ ถ้าใครมาดูตอนม .ห้า ก็อาจจะไม่เคยเห็นก็ นะครับ ดูไว้นะครับตรงนี้อ่ะโอเค กลับมาที่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องนิยามก็ผ่านไปนะครับ ก็เคลียร์ว่าลำดับมันมีสัญลักษณ์อย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ เคลียร์แล้วนะครับ ทีนี้เรามาลงที่ตัวอย่างกันเลย นะครับอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนนะครับ จงหาสี่พจน์แรกนะครับ สี่พจน์แรกของลำดับ an เท่ากับ สาม เอ็น ลบสอง นะครับ an เท่ากับ สาม เอ็น ลบสอง อ่ะหาสี่พจน์แรกหมายความว่าสิ่งที่เราต้องหาก็คือ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ สี่ นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นะครับ อ่าโดยที่ ตัวที่เราจะใช้ในการหาค่าก็คือตัวนี้นะครับลำดับนี้ เนี่ยที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับซึ่งมันเปรียบเสมือนฟังก์ชันเห็นไหม นะครับมันก็เปรียบเสมือนฟังก์ชันตัวหนึ่ง สมมุติมันเป็น f(x) นะครับเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองเนี่ยมันก็คืออันเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยน f เป็น a เปลี่ยน x เป็น n นะครับแล้วก็ไม่มีการใช้เครื่องหมายวงเล็บนะครับใช้เป็นตัวห้อยแทนเพื่อที่จะเขียนให้มันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็สื่อความหมายยิ่งขึ้นว่านี่คือลำดับซึ่งมีโดเมนเป็น จำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับนั่นเอง นะครับประมาณนี้โอเคขออนุญาตลบนะครับ อ่ะทีนี้เรามาหา เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ กันนะครับหลายๆคนอาจจะเบื่อเนี่ยอารัมภบทอะไรมากมายนะครับ เมื่อ <laughs> ไหร่จะหาค่าสักที นะโอเคอยากจะพูดให้ เห็นที่มาที่ไปของมันนะครับว่ามันมาแบบนี้ได้อย่างไรอ่ะยังไม่หมดยังไม่หยุดพูดอีกนะครับ อ่ะมาหากันครับ เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะครับแทนลงไปครับ เอ หนึ่ง ก็หมายความว่าแทน n เป็นหนึ่งลงในลำดับ นะครับ เอ หนึ่ง แทน n เป็นหนึ่งก็สามคูณหนึ่งแล้วก็ลบด้วยสองนะครับสามคูณหนึ่งเป็นสามลบด้วยสองนะครับก็เท่ากับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพจน์แรกของลำดับนี้ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองครับ อ่า พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือเลขหนึ่งโอเคครับต่อไป เอ สอง นะครับ เอ สอง ก็คือแทน n เป็นสองนะครับก็คือสามคูณสองลบด้วยสองนะครับก็จะเท่ากับสามคูณสองเป็นหกนะครับลบด้วยสองก็คือสี่นะครับเพราะฉะนั้นพจน์ที่สอง ก็จะเท่ากับสี่ต่อไปพจน์ที่สามครับ พจน์ที่สามก็คือสามคูณกับสามลบด้วยสองก็เป็นเก้าลบด้วยสองก็เท่ากับ เจ็ด แล้วก็สุดท้ายครับพจน์ที่สี่ สามคูณสี่ลบด้วยสอง นะครับก็จะเท่ากับสิบสองลบด้วยสองเท่ากับสิบนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ทั้งหมดสี่พจน์แล้วนะครับก็คือหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบนั่นเองครับ อ่าโอเคตามนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองคือจงหาหกพจน์แรกของลำดับ ที่ a n เท่ากับ n บวกลบหนึ่งยกกำลัง n คูณกับ n นะครับ อ่าโอเค หาหกพจน์นะครับก็แปลว่าหา เอ หนึ่ง ถึง เอ หก นะครับก็หาไปเลยครับเริ่มจาก เอ หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง เท่ากับ แทน n เป็นหนึ่งครับลงใน ลำดับนะครับก็คือหนึ่งบวกด้วยลบหนึ่งยกกำลัง n ก็คือยกกำลังหนึ่งแล้วก็คูณกับ n ก็คือคูณกับหนึ่ง อ่าคิดเลขครับหนึ่งบวกกับลบหนึ่งกำลังหนึ่งเป็นลบหนึ่งนะครับแล้วก็คูณกับหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยลบหนึ่งก็เท่ากับศูนย์นะครับ ต่อไป เอ สอง เท่ากับ หนึ่งบวกด้วยลบหนึ่งกำลัง สองขออภัยครับ ตรงนี้ไม่ถูกเนาะ นะครับต้องเป็น n n ก็คือสองบวกด้วยลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็คูณกับสองเท่ากับ สองบวกกับลบหนึ่งกำลังสอง เป็นหนึ่งนะครับลบลบเป็นบวก เนาะทีนี้ก็ไปคูณกับสองก็เป็นสองเพราะฉะนั้นก็คือสองบวกสองเท่ากับสี่ ต่อไป เอ สาม ก็คือสามบวกกับ ลบหนึ่งยกกำลังสามคูณด้วยสามเท่ากับ สามบวกด้วย ลบหนึ่งยกกำลังสามยกกำลังคี่เป็นลบเนาะนะครับแล้วก็คูณสามก็เป็นลบสาม หักล้างกันก็เป็นศูนย์นะครับต่อไป เอ สี่ เท่ากับ สี่บวกด้วยลบหนึ่งกำลังสี่ คูณกับสี่เท่ากับ สี่บวก ลบหนึ่งกำลังสี่กำลังคู่เป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นก็คือบวกสี่ เท่ากับแปดนะครับจากตรงนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ พจน์ เอ หนึ่ง นะครับ จะเป็นลบกันได้ศูนย์นะครับแล้วก็ เอ สอง เป็นบวกกันได้สี่ เอ สาม ลบกันได้ศูนย์แล้วก็ เอ สี่ บวกกันได้แปดนะครับจะสังเกตเห็นว่าพจน์ที่มันเป็น จำนวนคี่ก็จะได้ศูนย์นะครับพจน์ที่จะเป็นจำนวนคู่ก็คือเอามาบวกกันนะครับแล้วก็ได้ เป็นค่าค่าหนึ่งออกมานะครับเพราะฉะนั้น เอ ห้า นะครับก็ทายสิว่าได้อะไร นะครับคำตอบก็คือ มันจะออกมาเป็นลบกันเนาะ นะครับ ห้าบวกด้วยลบหนึ่งยกกำลังห้าคูณกับห้านะครับ ก็เป็นห้าบวกด้วยลบห้า เท่ากับศูนย์และสุดท้าย เอ หก ก็คือหกบวกด้วยลบหนึ่งกำลังหกกำลังคู่ก็เป็นบวกคูณกับหก นะครับก็เป็นหกบวกหกเท่ากับสิบสอง นะครับจึงได้หกพจน์ดังนี้เลยครับ โอเคตัวอย่างที่สองผ่านไปนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างที่สามอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์มันบอกว่ากำหนดให้ เอ เอ็น นะครับกำหนดลำดับ เอ เอ็น ซึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับสองแล้วก็ เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกสามเมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองจงหาห้าพจน์แรก นะครับจงหาห้าพจน์แรกของลำดับนี้ อ่ะโอเค เรามาหาห้าพจน์แรกกันนะครับ เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า นะครับ เอ หนึ่ง โจทย์กำหนดมาให้แล้วคือสองนะครับเขียนตอบไปเลย เอ หนึ่ง เท่ากับสอง ต่อไป เอ สอง เท่ากับอะไรครับ เอ เอ็น ลบหนึ่งก็คือ a แล้วก็แทน n ด้วยสองลบด้วยหนึ่ง บวกด้วยสามนะครับ เอ สองลบหนึ่งก็คือ เอ หนึ่ง บวกสาม นะครับ เอ หนึ่ง จะเอามาจากไหนก็เอามาจากพจน์ก่อนหน้านะครับ นี่ไงเลขสองนะครับมันก็คือสองบวกสามเท่ากับห้านั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราได้ เอ หนึ่ง คือสอง เอ สอง คือห้าต่อไปหา เอ สาม ครับ เอ สาม ก็คือ เอ สาม ลบหนึ่งบวก สามเท่ากับ เอ สอง บวกสามเท่ากับ เอ สอง เท่ากับห้าเนาะบวกสามก็คือแปดนั่นเองครับจะสังเกตเห็นว่า ลำดับเนี้ยนะครับมีหน้าตาคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ลบหนึ่ง บวกสามนะครับตัวนี้ก็จะหมายถึงพจน์ก่อนหน้ามันหนึ่งตัวถูกไหมครับ เอ เอ็น ลบหนึ่งก็คือพจน์ก่อนหน้ามันหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ สี่ เราก็ประหยัดพื้นที่เลยครับ เอ สี่ จะเท่ากับ เอ สาม บวกสามนั่นเองนะครับพจน์ก่อนหน้ามันก็คือ เอ สาม นะครับ เอ สาม ก็คือแปดแล้วก็บวกสามก็จะเท่ากับสิบเอ็ด นะครับอ่ะ เอ ห้า ก็จะเป็นตัวก่อนหน้ามัน เอ สี่ บวกด้วยสามก็จะเท่ากับสิบเอ็ดบวกด้วยสามเท่ากับ สิบสี่นะครับ ตามนี้เลย สอง ห้า แปด สิบเอ็ด สิบสี่ นะครับประมาณนี้ตัวอย่างที่สามก็เสร็จเรียบร้อยครับได้ทั้งหมด เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า ไปต่อครับ ตัวอย่างที่สี่ครับตัวอย่างที่สี่บอกว่ากำหนดลำดับ บี เอ็น นะครับ ซึ่ง บี หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง บี เอ็น เท่ากับ n คูณกับ บี เอ็น ลบหนึ่ง เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองจงหาพจน์แรกของลำดับนี้อันนี้ขออนุญาตเพิ่มไปนะครับจงหา หกพจน์แรกนะครับเติมเลขหกเข้าไปนะครับเติมคำว่าหกเข้าไป หาหกพจน์นะครับหกพจน์แรก ตรงนี้บางคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ย บี เอ็น คืออะไรนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันคือ เอ เอ็น นั่นแหละมันมันคือทำนองเดียวกันนะครับเพราะลำดับเนี่ยมันจะใช้เป็นสัญลักษณ์หรือตัวอักษรอะไรก็ได้แล้วแต่ A B C D ได้หมดเลยนะครับมันก็เหมือนกับฟังก์ชันนะครับจะเป็นฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน h ได้หมดเลยนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ขอแค่ว่าเขากำหนดมาว่าลำดับนี้ชื่อว่า A ชื่อว่า บี เอ็น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวอักษร B กันไปทั้งหมดเลยโอเคเพราะฉะนั้นหาหกพจน์แรกก็คือหา บี หนึ่ง ถึง บี หก นะครับหา บี หนึ่ง ถึง บี หก บี หนึ่ง เท่ากับอะไรโจทย์กำหนดคือหนึ่ง บี สอง เท่ากับ อะไรครับ n คูณกับ บี เอ็น ลบหนึ่ง นะครับก็คือสองคูณกับ บี สอง ลบหนึ่งเท่ากับ สองคูณกับ บี หนึ่ง ก็คือสองคูณหนึ่ง เท่ากับสอง อ่า ได้คำตอบมาแล้วนะครับ พจน์ที่สองคือสองต่อไปพจน์ที่สาม บี สาม เท่ากับสามคูณกับ b n ลบหนึ่งก็คือตัวก่อนหน้ามันหนึ่งตัว หา บี สาม ก็เอาสามคูณกับ บี สอง ก็จะเท่ากับสามคูณกับสองเท่ากับหก นะครับอ่าต่อไปครับ บี สี่ บี สี่ ก็คือสี่คูณกับ บี สาม ก็เท่ากับสี่คูณหก ยี่สิบสี่ บี ห้า เท่ากับห้าคูณ บี สี่ ก็คือห้าคูณยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็สุดท้าย บี หก เท่ากับหกคูณ บี ห้า เท่ากับหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบครับ อ่าโอเคเนาะตรงนี้ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับสี่ตัวอย่างนี้ นะครับโอเคสำหรับ เรื่องความหมายของลำดับแล้วก็การหาลำดับเบื้องต้นนะครับเราก็จบกันไปเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะฝึกฝน ต่อไปนะครับก็ให้ไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะ เป็นลักษณะโจทย์คล้ายๆกับสี่ตัวอย่างที่นำเสนอมานี้นะครับแล้วในครั้งหน้าเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องลำดับเลขคณิตนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ